กูได้บอสใหญ่เต็มดีมาแค่นั้นแหละ
ถ้าเรานั่งดูโอ้ลากด้วยกันนะมีแวว
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ไปคืนไปอย่าดันลึกนะฟังกูวอสามสิบ
เอาใหม่มึงเล่นดีๆแล้วก็ไอ้วงแดงอ่ะเปิด
เล่นด้วย
นำเปิดแม่ง
ไอ้ซอยไอ้ซอยมันจะไปชวนมันทำไม
ตรงตรงที่มันเอาเอาชอบเอารถมา
ผมไม่รู้จะผมไม่ผมเลือกโคมมาแล้วนะไอ้ซอย
เล่นด้วยดิถ้าสล็อตทันไหมอยากเล่น
ว่าพี่เล่นอยู่
ขอเขาดิได้อยู่หรอมั้ง
มันเหมือนเหมือนเดิม
ได้ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวมันก็จบแล้ว
เล่นยาก
กี่กี่ตัว
วงแดง
อีกกี่วิน
ไม่ได้ก็เลย
อ่ะงั้นพี่โทรไปหาเบอร์สี่เจ็ดตัว แล้วพี่บอกว่าพี่ขอเล่นเลยได้ไหมเปลี่ยนชุดเล่นเลยได้ไหมอ่ะผมไว้บอลให้
มันมัน
เพราะผมแพ้อยู่
กันดีเว้ยพวกนั้นมันสั่งย่นมันก็ย่นย่นค่อยๆมาด้วย
สี่เจ็ดตัว
สี่เจ็ดตัวหมอไฟนี่พี่ขอเล่นได้ไหม
สามสี่ห้า
มันเล่น
ไฟตรงเหรอ
เราเพิ่งรวมแต่
ไม่ไม่รับอ่ะ
ไฟอุ้ม
มึงเล่นให้ง่ายๆเลยมึงมึงมึงคอแค่บ้าน
ไม่รับ
กับบ้านเรา
รับมันก็รับรอบมันช้
ขอกลางไฟให้พี่ขอ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปซ้ายไม่ต้องไปมุมลงมุม
ไม่รับเลยไม่ได้อยู่ในเมือง
รับรับมัน
กลับมาค่อยๆถือศพกลับมาบ้านเราหรือมาเคลียร์เคลียร์บ้าน
เอามึงลองโทรดิมึงลองโทรดิอ่ะกูกดสี่ไปแล้วสี่เจ็ดตัว
ประเมินสถานการณ์ดูว่าควรที่จะไปเล่นฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้พอแล้วไม่ต้องไปเล่นแบบหลายมุมอ่ะเพราะตอนนี้วิ่งกัน
รับรับไอ้บอลอยู่ไหนอ่ะพี่พี่ตอนขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะเพื่อน
ได้ได้ได้
ขอขอแบบเล่นเลยนะโอเคโอเคเพื่อน
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้ไปไปไป
พี่ไม่ได้ทิ้งน้องนะพี่รักน้องเหมือนเดิม
อยู่เลยถ้าโยนมา
แต่พี่ไปเล่นกัน
แบบมุมโล่งอ่ะไม่มีมันเลยมีแต่เราด้วยตรงนั้นอ่ะ
นั่นแหละเซเซ StarTown ช่วย
วอวสิบหกวอสิบหก
มันไม่บางทีมัน
ไฟนี้ไฟนี้ชนะแล้วนะกูได้บอสใหญ่เต็มดีมาแค่นั้นแหละ
เข้าใจอยู่
ถ้าเซ StarTown ช่วยสื่อสารกลับมา
บอกอะไรนะ
สิบหกสิบหก
จริงนะ StarTown จะอุ้มแล้วด้วย
เดี๋ยวครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอามึงสวัสดีพี่พี่พี่ใหญ่เต็มดีก่อนเอาง่ายมาแล้วแม่งซวย
ไอเสียงคุณคุณนั่นน่ะเหรอ
สวัสดีครับ
ไอบอลให้ได้ไอบอลอนุญาต
เลขอะไรตั้ม
ห้าเจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบเอ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบเอ็ด
มือปืนแล้วกัน
อะไรเลขอะไรนะ
ห้าเจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบเอ็ด
เราไหวนะเว้ย
รวมกันที่ไหนอ่ะ
จริงๆเราไหว
สามแล้วรวมไหนพี่ตั้มสามท่อไหม
หน้าผับดูดยังอ่ะดูดเสร็จยังอ่ะ
ไปไปผับไหมไปดูดจุ้ยก่อน
ไปเอา อี พี ที่สภานะ
มันถึงวิ่งยาว
เออได้ได้
บอยชุดนึง
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเคป้าช่วยกันเล่นไม่เป็นไร
ไอ้ตั้มทำไมมันเลือกเสื้อไม่ได้อ่ะ
ไหวจริง
ได้ดิ
มีโอกาสมีโอกาส
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่เกตพี่เกต
รวมหน่อยรวมหน่อย
พี่พี่เกตเอาเอา อี เอ็ม พี หน่อยดิพี่
ที่ไหน
สภาพี่ได้เซ็นใหม่เลย
เสื้อ
เอามาแล้วใช่ปะโจเอามายัง
พี่โจ๊กน่าจะยัง
ตั้มมันไม่มีเลือกเสื้อ
อ๋อหลังเที่ยงคืนยังครับยัง
พี่เลือกเลือกเสื้อดิ
มันจะขับมาชนกูทำไมวะ
รับได้อีกรอบอย่าไป
ห้าเจ็ดเจ็ด
เนี่ยพี่กดเข้าไปมันมีแค่หมวกอ่ะทำไงนะ
แล้วกูทำไง
ขอชุดจุใจได้ปะโดนมาสองสองเฟน
เนี่ย
ทำไงอ่ะ
โดนโดนด่าเนี่ยเพื่อนแป๊ดโดนด่าเนี่ยเพื่อนแป๊ดโดนด่าเนี่ยแป๊ดเอา
เดี๋ยวถามพี่ชายครับถ้าเลือกเสื้อกดยังไงอ่ะ
เราควรไหว
ขยับออกมาข้างนอกค่ะพี่มันน่าจะไปติดตรง
เพื่อนเท่าไหร่
ได้ไม่รักเพื่อนอันนี้อันนี้จริงนะ
อ๋อได้ละ
อย่างที่บอกอ่ะมึงพยายามแบบอยาก
สีอะไรนะดำ
ว่าอย่าให้มันอยู่คาตีนเยอะถ้าเหลืออยู่ยี่สิบกว่าคนอ่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเป็นชุดพี่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ห่วงแต่
ยี่สิบเอ็ด
มันเหมือนเม้มไปหรือว่าอะไรมึงต้องรู้จักผ่อนหน่อยเว้ยผ่อนอ่ะ
คือจะบอกให้ไอ้ที่แบบเคยเล่นมาผ่านมาผ่านมาใช่ไหมสมัยที่สิบแบบเอาเพื่อนอย่างเดียวไม่แทบไม่ตีเลยแบบวิ่งเอาเพื่อนอย่างเดียว มันมันมันชนะง่ายกว่าแบบไปนั่งลื้ออีกนะเว้ย
มาดิ
แม่งคือมึงแค่ก้มชุบ
เฮ้ยใส่กางเกงดีๆดิ
เอาเหรอ
มึงวิ่งหาเพื่อนตอกแตกตอกแตกอะ
นาโนอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเก็บเลยเก็บไว้รอบสองอ่ะมึงพอมีนาโนคิดว่ามีนาโนก็สามารถเอาเพื่อนออกมาได้แล้ว
กางเกงสีสองหกหก
นะนาโนไม่จำเป็นต้องรีบปัดตลอดนะเว้ยต่อให้มันจะรี cooldown เสร็จมึงประเมินสถานการณ์นิดนึงก่อนค่อยปัดว่าแบบมึงปัดไปแล้วมันจะโดนฟรีหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เด็กไทยอะไรเนี่ย
คิดว่าต่อให้
อ้าวไม่รู้มันติดมาแต่แรก
ช่วยให้มึงไปไหนต่อได้มึงก็ปล่อยให้มันยิงไปเลย
สวยแล้วไฟเนี่ยแม่งโดน
รวมไหนเนี่ยตั้ม
ดูดกันเสร็จแล้วใช่ไหม
รวมไหนนะ
พี่พี่ดูดกันเสร็จยัง
โดบมันอยู่อะ
พาพี่ไปดูดด้วยที่มีบ้องอยู่
กันกันก็ดูดดูดให้เสร็จก่อน
อะไรนะอะไรนะใคร
ไอ้ดูดไว้อย่าไปแวะดมนะ
อะไรนะเจ
มารับหน่อย
เอางี้ถ้าเรานั่งดูโอ้ลากด้วยกันนะ มีแวว
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง ผมบอกเลยมันสวย
ไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
ตรงน้
เดี๋ยวไฟเดี๋ยวรอบนี้นัดหน้าคุกจบ
ตามต้องด่าแบบเต็มเลเวลเหมือนที่ StarTown มันจะได้ลิง
หน้าคงไม่มีเสียง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแหกปากแหกจนชิบหายไปวอดอยู่แล้วช่วงแรกๆอ่ะ
ยังไม่ด่า
ด่าไปแล้วก็บอกด่าไปแล้ว
กูด่า
ำอะไรเหรอ
ผมด่าแล้วนะพี่ตั้มเต็มบบ
เอาไม่ด่าไปมึงเอาให้ชนะเถอะตอนเนี้ยมึงจะทำอะไรมึงทำเถอะเอาเอาให้ชนะตอนเนี้ย
โดนด่าพี่คิม
คำหนึ่งก็ถามยังไงถามตอตเตียไอ้เผื่อเขา
เริ่มมาแล้วเด้อ
ไอ้สีดำเนี่ย
มาละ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 
มาดิมาดิตั้งใจเล่นนะตั้งใจเล่นนะ
ชนเลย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 
มาแล้วมาแล้วมา
ชนเลยชนเลยอย่าอย่าอย่าจอดยิงชนชนเอาชนเอา
แต่เซตแรกมาชนไว้ไอ้เซตปืนหาหลบหลบไว้
ขับเล่น
สองรอนะ
ไม่ต้องรีบหรอกไอ้ผมลองมาแล้วว่ารีบไม่ไม่มีประโยชน์
กูจะไปยิงกับมัน
ไปเขียวไปเขียวเลยมาไปเขียวดิมาไปเขียว
ไปสองอย่าง
ป้ายเขียวห้าคนเซตหลังห้าคนมาป้ายเขียว
นี่เอาได้นะนี่หลุดนะ
กูมึงบัมแค่ป้ายเขียวพอ
แต่เล่นรอบนอกมันไร้ประโยชน์นะอย่างที่ผมบอก
บัมรถบัมรถบัมรถ
มันหลุดแล้วไปข้างหลังไหมล่ะ
เฮ้ยเพื่อนโดนถอยไปเยอะเพื่อนถอยมาป้ายเขียวสองได้ป่ะเฮ้ยใครที่อยู่ป้ายเขียวแรกถอยมาป้ายเขียวสองแล้วตรงใต้สะพาน
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ป้ายเขียวสองป้ายเขียวสองฝั่งสะพานฝั่งสะพาน
พอได้พี่พอได้
ป้ายเขียวสองป้ายเขียวสองชนไปชนไปชนไปป้ายเขียวสองนะอย่าหลุดที่อื่นนะ
อยากวัดคมอยากวัดคมเอาดิ
กลับมา
มากันมาดิ
ใครที่อยู่ป้ายเขียวหนึ่งอ่ะมึงมาป้ายเขียวสองใต้สะพาน
เออ
อุ้ยมันยิงโดนหัวผม
วิ่งยางมาแตก
สั่งกรุ๊ปดีๆนะต้องมีที่กรุ๊ปนะต้องมีที่กรุ๊ปนะคนลง
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
มันดับคันนึงมันดับคันนึง
มึงโยนมาใต้สะพานได้ป่ะโยนหมิ่งได้ป่ะใครที่อยู่กลางมึงมึงมาใต้สะพานที่มันเป็นป้ายเขียวเนี่ยมึงเห็นตรงเพื่อนอยู่กันป่ะเนี่ยนิดนึงอ่ะ
มึงอ่ะปล่อยพวกไกลอ่ะตั้มก็บอกให้เพื่อนไปป้ายเขียว
มาเลนขวามาเลนขวามาเลนขวาฟังกูเลนขวาฝั่งใต้สะพาน
เฮ้ยมันปัดนาโนครบสองอันแล้วนะ
เรายังรอ
เลนขวาใต้สะพานเลนขวาใต้สะพานนะแต่ว่า
สองรอบแล้วที่มันห่มจังวะ
ขวานะฟังกูเลนขวาใต้สะพานเห็นไหมที่เพื่อนอยู่เยอะมาตรงนี้เลนขวาใต้สะพานเลนขวาใต้สะพาน
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
ที่เดินมึงเห็นเปล่า
เข้าวงวงหน่อยช่วยชนรถเข้าวงหน่อย
หันหลังยิงเนี่ยมันเดินกันเต็มเลยมึงหันหลังยิงไม่ดิมันจะได้ถอดอโนมันหันหลังยิงหันหลังยิงอย่าหันหน้าหันหลังยิงมันเนี่ยมึงนวดมันไปไม่ต้องรีบลง มึงนวดมัน
อยากพี่ซ่อม
ไอ้ห้าคนอ่ะเซตแรกมึงลงให้หมดเลยห้าคนเซตแรกมึงลงห้าคนเซตแรกมึงลงแล้วมึงไล่ซ้ำเห็นป่ะหัวเขียวมึงซ้ำมึงซ้ำเอาแค่ห้าคนเซตแรกนะที่เหลือมึงหันหลังมึงนวดนาโนมันนวดนาโนมันหันหลังนวดนาโนมันไปนวดไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบลงนะ นวดไปนวดไปแค่ขับมามึงก็บัมเลย นวดไปนวดไป
ปังยิมพีถอยออกมาปังยิมพี มันปาก
พี่เกตถอยมาพี่เกตถอยมา
ปากมันปาก
เดี๋ยวจะไปพี่ยิงยิงยิง
เอาศพไปพี่คิมโยนศพไปพี่คิมโยนศพไปถอยไม่อีกพี่คิมอย่าเดินยัดถือศพแล้ว
ยิมพี ปังยิมพีระวัง
ไปไปเล่นไปเล่นไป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  ไปเล่น
บ้านเราระวังมันปากบ้านเรา
เฮ้ยบอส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 ไอเหมืองสะพานเหมือง
เฮ้ยไอ้เหี้ย เอ็ม พี
เอากูตกแล้วกูตก
สองคันสองคันบอส
เล่นค่อยๆดันขึ้นไปอย่าดันลึกฟังกูห้ามดันลึกอย่าดันลึกอย่าดันลึกค่อยๆดันขึ้นไปอย่าดันลึกนะ
กินฟังเสียงกิน
ดันลึกอย่าดันลึกค่อยๆเล่นด้วยกันเลี้ยงเพื่อนไปเรื่อยๆเลี้ยงเพื่อนไปเรื่อยๆนาโนมันจะหมดแล้วนาโนมันหมดเยอะมึงเลี้ยงเพื่อนไปเรื่อย
ๆถือปืนเยอะๆถือปืนเยอะ
ๆแล้วค่อยกลืนไปอย่าดันลึกนะฟังกูวอสามสิบอย่าดันลึกอย่าดันลึกซ้ำไม่ตายพยายามซ้ำไม่ตายอย่าดันลึกค่อยๆกลืนไปแล้วได้ปืนแล้วเปลี่ยนปืนถอยมาถือศพ
เออเซอร์กินคอไปกินคอไปน้อง
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงตรงหัวเขียวหัวเขียวยังไม่ตายหัวเขียวยังไม่ตาย
จะพังแล้วจะตกแล้วเอาดิ
มีศพมึงเปลี่ยนปืนเลยไม่ต้องถือให้กูมีศพมึงเปลี่ยนปืน
พี่ไปพี่ไปยิงยิงไปยิงไปเดี๋ยวผมทำให้ถอยถอยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเข้าเว้ยมันเข้าวงสามคันมันเข้าวงสามคัน
โอ้ยเหี้ยถ้าเกิดกูตีนะ
แต่ตอนเนี้ยไอ้ชู
ไอ้ตรงตรงตอหม้อกลางอ่ะช่วยยิงกูยิงให้กูหน่อยดิตอหม้อกลางอ่ะตอหม้อกลางยิงให้กูหน่อยตอหม้อกลางตอหม้อกลางตอหม้อกลาง
วงเยอะมากมันเข้าวงเยอะมากรถมันอ่ะ
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดด้วยนะเปลี่ยน
เฮ้ยตอหม้อกลางยิง
ตามตายไปตามตายเดือดศพไปหน่อยเพื่อนเดือดศพไปหน่อยเพื่อน
มีเป็นล้านแม่งไม่มีใครช่วยกูสักคนเลย
มามา
ไอ้เหี้ย แม่งอยู่เป็นล้านนั่นนะ ช่วยกูหน่อยเถอะ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ็มพีเต็มไปหมดเลย
ถือถือให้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  ไปเล่นไปเล่น
เดือหน่อยเดือหน่อยเพื่อนเดือหน่อยเดือหน่อยเดี๋ยวทำให้เพื่อน
วิ่งไปตั้งงานเดินไปหยิบอีกศพที่ไม่ตายไอ้เหี้ย แม่งยืนซ้ำกูฟรีไอ้เหี้ย เดี๋ยวโดนทะลุเรื่อยๆแล้วมันทะลุไปเอาศพเราเราไม่โดนทะลุเอาศพ โดนไฟเนี่ยเชื่อปะปืนมันโอบแล้วโดนอีกแล้วนะ
เอาศพไปด้วยดิพี่บอลเอาศพไปด้วยดิ
ข้างในหัวฟ้าหลังหลังหลัง
โด นโดนโดนโดนแล้วเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวค่อยดูนะ ปืนไม่ไม่ล้มสักคนเลยเฮียเราแม่งถือแต่ไม้กลางวงล้อมอ่ะเออ จริงๆนะมันใช้แต่ปืนยิงเราแล้วค่อยๆกลืนอ่ะมึงดูดิ มึงเห็นไหมปืนมันอยู่ล้อมไฟอ่ะ
เพื่อนเพื่อนตายนะเพื่อนตายกับไฟเพื่อนตายกับไฟ
ตอนแรกขาวก็เยอะแต่มันถือแต่อะไรมันไม่ช่วยเพื่อนไอ้เหี้ย มันถืออาวุธแล้วมันไม่ตีเขาให้ได้ด้วยเนี่ยประเด็นอ่ะมันจะไหวไหมนี่ลองดู มันทะลุไปถึงแล้วแย่แล้วเพราะนาโนหมดกันแล้วเดี๋ยวคอยดูนะ ลองดูว่าจะทำกันยังไงนะครับ เฮ้ยโปตายหมดเออมันแคนส้มแคนเซิลกูอีก
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยดิชุบเพื่อนหน่อยหาชุบเพื่อนหน่อย
นาโนไปเอาเพื่อนใครมีนาโน
บ้านโดน มันสลับบ้าน
ตาม
กูรีเพื่อนอยู่นะฝั่งเนี้ย
ไม่ไหวว่ากลางไฟแต่ว่าเราไม่มีแต่มัน
มึงต้องโยกไปเล่นบ้านมันฟังกูมึงโยกไปเล่นบ้านมันสลับบ้านมึงเอาศพไปกลับบ้านมัน
มาบ้านมัน
มึงต้องสลับบ้าน
บ้านมันเราเกิดเยอะบ้านมันเราเกิดเยอะมา
ทิ้งบ้านตัวเองแล้วมึงไปเล่นบ้านมันให้หมดฟังกูทิ้งบ้านตัวเองแล้วไปเล่นบ้านมันหมด
ใครไม่มีผมขึ้นรถเลย
เมืองมันออกได้ป่ะเมืองมันออก
เกี่ยวดิเกี่ยวดิเกี่ยวดิมันอยู่ฝั่งนู้นเยอะเกี่ยวดิเกี่ยวดิมึงฆ่ามันดิ
อโนมันแตะแล้วมึงทำดิ
ดิเกี่ยวอย่าให้มันกลับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไอ้ฝั่ง ฝั่งบ้านมัน
เขาเขาเล่นไหวไหวมึงมึงมาจากฝั่ง
ฝั่งบ้านมันอ่ะเอาเพื่อนหน่อยกูยิงให้ได้กูยิงให้ได้
ไม่ไม่มีนาโนแล้วอ่ะพี่ต้องมี
แล้วไม่ติด
กูปั่นนาโนขาวออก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 กูปั่น
นี่แล้วมึงยิงเลยยิงเบรกเลยไหวไหวใจเย็นใจเย็นมึงเล่นฝั่งนี้ก่อน มีนาโนไหมทะลุไปเอาไปเอาเพื่อนฝั่งนู้นได้ป่ะใครมีนาโน
ผมถือศพ
มีนาโน เพื่อนก่อนต้องไปเอาเพื่อน
พี่ตั้มเลี้ยงผมก่อนผมซ้ำ
มีนาโนป่ะใครมีนาโนไหม
นาโนแม่งโคตรเยอะแม่งเพิ่งใส่เว้ยไอ้เหี้ยยิงไม่ล้มเลย
ไหวไหวไหวนวดไหวยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมึงฟังกูบอยี่สิบเอ็ดบอยี่สิบเอ็ดมึงค่อยๆเล่นไปค่อยๆกลืนมึงเล่นด้วยกันได้ปะเล่นด้วยกันแบบทีละนิดทีละนิดอะเพื่อน ทีละยากทีละนิด
ไหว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 
ไหวเล่นทีละนิดค่อยๆเล่นมันนาโนหมดเยอะมากนาโนมันหมดเยอะมากมึงค่อยๆเล่นได้ปะกลางไฟมึงเอาเพื่อนเป็นหลักไม่ต้องห่วงข้ามึงเอาเพื่อนมึงเอาเพื่อน
ขึ้นรถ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 
ขึ้นรถแล้วตื่นหมดยี่ห้าวะยี่ห้า
ไอ้ไอ้ตั้มมึงยิง
อ๋อแล้วตื่นตื่นหมดวะยี่ห้าแล้วน้องยี่หกแล้วยี่
ขึ้นรถดิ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 
เรื่อยๆสักทางนึง
กดไปดิกดไปดิ
กูโดนซ้ำแล้วกูโดนซ้ำตรงกลางเฮ้ย
แตกหมดนะค่อยๆเล่นดิ
กลางโดนซ้ำตรงกลาง
กูต้องรถจน
โอ้นึง
ไอ้อยู่ข้างนอกปะมารับกูพา
เกิดเกิดเกิดเยอะนะเกิดเยอะนะเกิดเยอะนะ
ตาตั้ม
ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายพวกกูโดนซ้ำ
ตาตั้มตาตั้ม
ซ้ายหัวดำใครหันหลังมาหน่อยหันหลังมาหน่อย
ตาตั้ม ตาตั้มพี่โอ้โหดับเฮดเหมือนกันทำไมเราด่ากันอ่ะพี่โอ้โห พี่ต้องหยุดสงครามด่วนเลยตอนเนี้ยพี่ตั้มโอ้โหดับเฮดเหมือนกันด่านพังเลยเนี่ย ตามเลยตามเลย
พอเริ่มยิงล้มแต่ฆ่าไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ย โดน
เฮ้ยถือปืนถือปืนน้องเฮ้ยถือปืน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  ขวาขวาขวา เฮ้ยขวาขวาขวาเฮ้ยตรงไอ้ตรงเสาไฟแล้วขวา เฮ้ยถือถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
ไม่รู้แล้ววะ เล่นยากเกิน เล่นไม่ไหว ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันน้องชาย ผมก็
ข้างหลังยิงอโนดิเลยเลยยิงอโนดิ ยิงอโนยิงอโนดิ
กูสองพี่น้องคู่หูลั่น
เดี๋ยวพี่เล่นให้พี่เอามาเชสับนะพี่เอามาเชสับให้ หลบหลบพี่เอามาเชสับพี่มีมาเช
พอยิง
ตัวไกลตายสวยมึงถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยน
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เหลืออะไร
พี่เลสพี่เลสหัวเขียวพี่เลสซ้ำหน่อยพี่เลส
get feel ปะ แบบตอนแรกที่มันเป็นโล่งๆมันก็พอได้เว้ย
พี่ต๊อดพี่ต๊อดรอด้วยพี่ต๊อด
มึงซ้ำหัวเขียว
ซ้ำเต็มที่แล้วโคตรเยอะ
เออไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไอ้ปีเตอร์ซ้ำ สวยมึงซ้ำดิมึงซ้ำดิ
พี่ต๊อด
โอ้โห โอ้โหซ้ำซ้ำดิซ้ำดิ
แอบแอบแอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับแอบไว้แอบไว้
ไปไปไป
เห็นไหมมันอยู่ไกลยิงเชื้อหน่อย
ซ้ำ
หลังมายิงหน่อยหันหลังมายิงหน่อยตรงสะพานสามแยกสามแยก
ถือศพ
มา
ถือศพกูเพื่อนถือศพกูไอ้เหี้ยถือศพกู ถือศพกูพี่ ไป
ยิงยังยังไม่พี่เล่น
แล้วแล้วแล้วไหนตัวไหนมันด่าเราวะเนี่ย
ไม่รู้กูไม่ได้ด่าใครทางนั้นแหละกูไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูสั่งเงียบ
เนื้อเหมือนกันแล้วทำไมเราด่ากันทำไม
ด่าใครกูไม่รู้
ไม่มึงกากนะครับ
นั่นไง
เนี่ยเนี่ยไอ้หัวเหลืองตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูสั่งเงียบนะ
อย่าด่ากันไปเลยน้องอย่าด่า
ไอ้บอสมันด่ากูไอ้เหี้ยกูกูสั่งเงียบเงียบไม่สัตว์
พอแล้วพอแล้วรักกัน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 พอแล้วพอแล้ว
เดียวกันอย่าด่าเลย
อันนี้เหรอ
คุยกูแบ็คเกนนักตีไงสัตว์ห้องคุยเด้งได้
ไอ้คุยตัวไหนมันด่าน้องกูไอ้เหี้ย
โอ้ย
อย่าด่ากัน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 
ด่ากันเลยมึงอยากทำอะไรมึงทำกู ไม่กูไม่รู้ละทำเหี้ยอะไรก็ทำ
ไอ้มอสเหรอ เออไอ้นี่ใครเนี่ยมอสพาไปพาหน่อย ได้เพื่อนรอแป๊บ ไม่สล็อตสล็อต